กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับมาพบกับผมนามคนหัวล้าน Channel เช่นเคยนะครับวันนี้คนหัวล้านจะพากินโหดๆแซ่บๆนี่ครับ <coughs> จุเนื้อสดๆนี่ครับผมพี่น้องสดๆเลย กับน้ำจิ้มขี้เพี้ยขมๆนี่ พร้อมด้วยแอมด้วยมะม่วงดิบ <laughs> ปะก่อนไปแซ่บกับคนหัวล้านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนหัวล้านนะครับผมเราไปกินกันเลยไป มาหั่นกันเลยครับผม ไม่ได้จุแบบนี้มานานนะครับเนี่ยเนื้อสดๆเนี่ย ตั้งแต่โควิดกลัวเหมือนกัน เนื้อสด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 ครับพี่น้องดูดิ แดงๆนี่ครับพี่น้อง แดงๆสดๆกันไป มีดจะไม่ค่อยคม <laughs> จะมาหั่นโชว์ซะหน่อยเนาะ มีดไม่ค่อยคมเลย โต๊ะก็สั่น โต๊ะเจ้าเข้านี่ครับ แซ่บๆคำแรก มา คำแรกครับผม สุดยอด แซ่บมาก ไม่มีแก้ข่าว แซ่บๆ ข้าวเหนียวซื้อมา ติดมือมากเลย <laughs> ติดมือมากเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ขออภัยท่านที่ไม่ทานเนื้อไม่ทานดิบด้วยนะครับผม แล้วผมก็ไม่ใช่คนอีสานด้วยเป็นคนสุพรรณภาคกลาง พอได้จุไปแล้วมันก็ติดใจก็เลยลองกินดูเนาะ ก็เลยกินเรื่อยๆโอ้ยแมงวันยังตามเข้ามาบุกในบ้านอีก ถ่ายอยู่ในบ้านยังจะตามเข้ามาอีก แซ่บมาก แซ่บหลาย มีมะม่วงมาด้วยนะครับ กลิ่นเปรี้ยวๆเข้ากันไหมเนี่ย โหน้ำจิ้มผมทำเผ็ด สุดยอด <coughs> เอามะม่วงเปรี้ยวมาจิ้ม กับน้ำจิ้มขม น้ำมูกไหล โอเคครับผมมาจุให้ชมกันประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าคนภาคกลางก็กินจุได้เนาะจะให้กินให้หมดนี่ก็คงไม่ไหวเดี๋ยวจะต้องเอาไปทำไอ้ อะไรนะ ไปทำเมนูสุกมั่งไปแกงมั่งอะไรมั่งนะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่กินไม่หมด กราบขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของคนหัวล้านขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับ